สวยคุ้มผ่อน เจ็ดพัน ต้องคันนี้เลยใครมองหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะเป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันและตัวรถสวยเดิมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องคันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris Ativ นะคะ หนึ่งจุดสอง Sport ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสวยๆ สีขาวดำแบบนี้ ได้แม็ตแต่งสวยๆ มีมาให้แล้วกระจกมองข้างสีดำตัดสีตัวรถสีขาวสวยหรู ดูเข้ากันมากๆ กระจกรอบคันได้ part เดิมโรงงาน ภายในคุมโทนสีดำค่ะ เบาะหนังสีดำไม่มีช้ำพวงมาลัย multifunction หน้าจอมีมาให้ touch screen กล้องถอยหลังระบบแอร์ออโต้เบาะหนังสีดำไม่มีช้ำเลยคันนี้บอกได้เลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอน รายละเอียดตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วย รับรองคันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชเพชรยนต์รถมือสองกันอีกเช่นเคย วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับใครกำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะ หรือว่ายังไม่รู้ว่าจะซื้อเป็นรถรุ่นอะไรนะคะ นุชฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วย รับรองคันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าได้ชุดแต่งนะคะมาให้แล้วรอบคันนะขอรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตแม็ตแต่งมีมาให้แล้วสวยๆแบบนี้นะคะกับ Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะคันนี้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะพี่ขาไมล์ใช้งาน สองหมื่น โล ตัวรถสภาพสวยเดิมโรงงานเลยนะได้เป็นสีดำตัดสีขาวตัดสีดำนะคะซึ่งดูสวยและดูเท่ดูสปอร์ตมากๆเลยสำหรับใครกำลังมองหารถแต่งไว้ใช้งานอยู่นะคะแต่แต่งไม่ได้เยอะมากนะพี่ต้องคันนี้เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้ได้สเกิร์ตรอบคันเดิมโรงงานและได้เป็นแม็ตแต่งนะคะเจ้าของเดิมมีการแต่งมาให้ดูสวยดูหรูมากคันนี้นะคะสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะสามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเลย เจ็ดพัน บาทดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะขอรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะสามารถซื้อเช่าซื้อเป็นเจ้าของคันนี้คนเดียวจบเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวด้านหน้ากันเลยนะสำหรับตัวนี้บอกได้เลยพี่ๆค่ะคันนี้สวยและน่าใช้งานมากๆเลยนะตัวนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport นะคะพี่ได้สเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันเดิมโรงงานเลยกระจังด้านหน้าสีดำนะคะสวยๆไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำโดนชนหน้ามาแน่นอนนะคะตัวรถเราการันตีมาให้แล้วนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวไฟหน้านะคะโคมไฟใส่กิ่งสภาพสมบูรณ์เดิมเลยนะคะมาพร้อมไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วสวยๆสเกิร์ตด้านหน้าอยู่สภาพสมบูรณ์เลยสำหรับในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะก็อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานสวยๆเลยนะคะและได้เป็นแม็ตแต่งมาให้แล้วสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆบอกได้เลยว่าคันนี้สวยคุ้มแน่นอนในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ได้ชุดแต่งรอบคันสวยๆเลย ดอกยางนะคะ เดี๋ยวนุชเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะพี่นะ เดี๋ยวดอกยางเดี๋ยวนุชเปลี่ยนให้ใหม่เลยใครที่ซื้อกับนุชนะคะ ดอกยางเปลี่ยนเป็นปี ยี่สิบสาม ให้เลยนะ สเกิร์ตด้านข้างติดตั้งมาจากโรงงานอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลย ไม่มีริ้วรอยการแตกนะคะ พี่อยู่สภาพสวยๆ กระจกมองข้างได้เป็นสีดำตัดกับตัวรถสีขาว ซึ่งดูเท่ดูสปอร์ตมากเลยนะคะ ดูเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆเลยสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของรายละเอียดตัวสันกระโปรงนะคะ รอยเหลี่ยมตัวฝากระโปรงเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะพี่นี่ค่ะรอยเหลี่ยมให้เห็นชัดๆเลย ตัวรถของเรารับเข้ามาไม่มีประวัติมาแน่นอนนะคะ กระจกด้านหน้าได้เป็น part เดิมโตโยต้าเลยนะคะพี่ part เดิมโตโยต้าติดตั้งฟิล์มดำมาให้แล้วรอบคันแบบนี้นะคะสำหรับใครกำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะ เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่น บอกเลยคันนี้ห้ามพลาด ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ใช้งานเดิมโรงงาน สองหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะสีขาวสวยๆนะคะ แล้วก็ได้ชุดแต่งรอบคันมาให้แล้ว ในส่วนของรายละเอียดตัวสีด้านข้างนะคะ ประตูไม่มีเพี้ยนเลย สีเดิมโรงงานรอบคันนะคะ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมโรงงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมสัญญาณติดตั้งกันขโมยมีมาให้แล้วนะคะ มือเปิดสีขาวสวยๆ คิ้วกันสาดมีมาให้ทั้งสี่บานเลยนะ และภายในตัวรถคันนี้นะคะ คุมโทนสีดำค่ะพี่ขาสวยมากเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำไม่มีช้ำตัวเบาะอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะ แทบจะไม่มีการใช้งานเลยนะสำหรับตัวเบาะบอกได้เลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูสำเนานิดนึงนะ ตัวนี้นะคะพี่ได้เป็นรถมือเดียวนะคะ รถบ้าน รถบ้านมือเดียวเป็นพี่ผู้ชายใช้ด้วยนะคะ แต่ว่าตัวรถสภาพสวยเลยนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดตัวคอนโซลด้านหน้าก่อน สีดำเรียบเนียนนะคะ ไม่มีช้ำเลย แล้วก็ด้านหน้าตัวรถนะคะ มีสีแดงเลือดหมูนะคะ ตัดเนี่ยดูสวยมากเลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนกล้องถอยหลังระบบแอร์ออโต้มีมาให้นะคะ เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction อยู่สภาพสมบูรณ์เลยสำหรับภายในนะคะ ลูกค้าไม่มีช้ำเลยคันนี้นะคะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าสภาพน้องป้ายแดงเลยนะคะพรมปูมีมาให้จากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้สวยมากๆ และในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างเดี๋ยวเริ่มมาให้ดูเสา B ก่อนนะคะ หัวน็อตนะคะตัวเสา B หัวน็อตไม่มีริ้วรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ แผ่นเพจมีมาให้เดิมโรงงานสวยๆแบบนี้ วันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถเลยนะคะพี่หัวน็อตอยู่สภาพเดิมนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขขยับเขยื้อนเลยนะคะ ภายในไม่มีช้ำสวยๆเดิมๆมีมาให้แล้วสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูหัวน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนแบบนี้เลย สติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้นะคะ แล้วก็มีสครับแผ่นแผ่นสครับเพจมีตรงนี้ให้ด้วยนะคะนี่ยาริสเดิมนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลย หัวน็อตอยู่สภาพเดิมแผงประตูด้านข้างสีดำตัดกับสีเลือดหมูดูสวยมากๆเลยนะคะคันนี้ย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ พี่สามารถเป็นเจ้าของคนเดียวจบเลย และฟรีดาวน์นะคะผ่อนอยู่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้น ราคาเต็ม สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน คุ้มแน่นอนดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า บาทเท่านั้น ใครสนใจคันนี้สามารถสอบถามรายละเอียดมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะเป็นรถบ้านมือเดียวสวยๆ ชุดแต่งมีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยในราคาเพียงแค่ สี่แสนหนึ่ง หมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะอ่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดด้านหลังคันนี้กันบ้างสำหรับในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ชุดแต่งด้านหลังโคตรเท่เลยพี่ๆ เท่มากๆเลยและคุ้มค่าแน่นอน ไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวเลยนะคะกันชนด้านหลังนะอยู่สภาพสมบูรณ์ กันชนด้านหลังมีการติดสเกิร์ตด้านหลังเท่ๆแบบนี้มีมาให้แล้วนะคะ ตัวไฟท้ายเดิมอยู่สภาพสมบูรณ์เลยสปอยเลอร์สีดำมีมาให้สวยๆแบบนี้กล้องถอยหลังมีมาให้ กระจกด้านหลังคันนี้ก็ได้เป็น part เดิมเช่นเดียวกันนะคะพี่ part เดิมโรงงานเลยนะคะ แล้วก็มีครีบหูฉลามมีมาให้แล้วนะคะ หลังคาไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะ และในส่วนของรายละเอียดตัวไฟท้ายทั้งสองฝั่งนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลย สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดลูกค้าค่ะ ได้ไปคุ้มแน่นอนคันนี้บอกเลยนะคะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มผ่อน เจ็ดพัน บาทค่ะ ตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนิดนึง กระจกรอบคันนะคะ อย่างที่แจ้งเลย part เดิมโรงงานรอบคันสวยๆสำหรับภายในนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าด้านหลังห้องผู้โดยสารนั่งสะดวกสบายแน่นอนได้เป็นเบาะหนังไม่มีช้ำเลย สภาพตัวเบาะนะคะพี่บอกได้เลยว่าแทบจะไม่ได้มีการนั่งเลยนะคะน้องป้ายแดงจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวในส่วนของพรมรายละเอียดได้มาจากโรงงานแท้เลยนะคะ พี่คันนี้นะคะ สวยๆ ซอกประตูนะคะ หัวน็อตรอยเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ สวยๆกริบๆนะคะ ตัวหัวน็อตไม่มีช้ำเลย แผงประตูสีดำพร้อมสีเลือดหมูนะคะ ทั้งสี่บานมีมาให้แล้วเรียบร้อยสวยๆเลยนะคะ การันตีมาให้แล้วโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ พี่ใครสนใจรีบเลยนะคะคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ อ่ะมารับชมในส่วนของรายละเอียดตัวด้านในคันนี้เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะพี่เดี๋ยวเรามาเริ่มดูโครงสร้างกันก่อน ซอกประตูทั้งสี่บานอย่างที่แจ้งเลยนะคะ ไม่เคยมีประวัติเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะคะหัวน็อตรอยเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมโรงงาน แผงประตูด้านข้างคนขับมาพร้อมที่เปิดปิดกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกมีมาให้ที่ปรับกระจกมาอยู่ด้านนี้หมดแล้ว สีดำแดงแบบนี้ด้วยนะคะ สวยๆเลย scuff plate นะคะมีมาให้ทั้งสี่บานด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเสาบีด้านข้างหัวน็อตอยู่สภาพเดิมเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะ สติกเกอร์ต่างๆ อยู่สภาพเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวภายในไม่มีช้ำด้วยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าคอนโซลเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะคะอ่ะ นี่เลยนะ เดี๋ยวหนูสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะคะสำหรับตัวนี้อ่ะสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ เรือนไมล์ลูกค้าค่ะไมล์สองหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบเจ็ดกิโลที่ลูกค้าเห็น คือไมล์เดิมโรงงานเลยนะคะคันนี้ไมล์เดิมโรงงานสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction สวยๆแบบนี้เลยไม่มีช้ำไม่มีการใช้งานหนักแน่นอนนะคะ มาพร้อมระบบควบคุมนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ หรือว่ารับสายวางสายได้ด้วยนะและหน้าจอทัชสกรีนคันนี้มีมาให้นะคะ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้เลย ระบบแอร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้หัวเกียร์ไม่มีช้ำเป็นแบบเกียร์ขั้นบันไดแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับใครกำลังมองหารถที่ราคาดีๆ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะคะ และราคาไม่ได้สูงมากนะ ต้องแนะนำเลยคันนี้ฟังก์ชันครบเลยนะคะพี่ขาฟังก์ชันมามีมาให้ครบเลยนะคะ พี่ตัวนี้บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ นี่นะคะ ได้เป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนมีมาให้แล้วเชื่อมต่อกับโทรศัพท์แล้วได้ด้วยนะคะ พี่ลดเสียงเพิ่มเสียงเรานะคะได้นี่เลยนะคะ แล้วก็ตัวที่บังแดดนะคะ อยู่สภาพเดิมไม่มีช้ำนะ ไฟหน้าเปิดปิดได้ปกติเลยนะคะ ที่บังแดดทั้งสองฝั่งไม่มีร่องรอยเจิมนะคะ หรือว่ารอยถลอกตัวรถสวยเดิมแน่นอนนะคะคันนี้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์ด้วยนะใครสนใจรีบมาจับเป็นเจ้าของได้เลยนะคันนี้ได้ไปนะคะ บอกได้เลยว่ามีคุ้มกับคุ้มแน่นอนนะคะพี่อะเดี๋ยวนุชพาอนุญาตนะคะ ย้อนไปดูด้านหลังกันนิดนึงเนาะห้องเก็บสัมภาระนะคะ ว่าตัวนี้ห้องเก็บสัมภาระเนี่ยสามารถเก็บสัมภาระได้จุกและได้เยอะมากน้อยแค่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะเปิดฝาท้ายขึ้นมานะคะ พี่ขาคันนี้ตัวด้านหลังนะคะ เดี๋ยวหนูให้เริ่มดูโครงสร้างก่อนสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างด้านหลังนะคะ รอยเมคอาร์คหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมเลยนะคะ พี่รอยซิลิโคนต่างๆ อยู่สภาพเดิมไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำมาหรือว่าชนท้ายมาแน่นอนนะคะ รอยเมคอาร์คต่างๆ ในส่วนของรายละเอียดตัวหัวน็อตนะคะ ยึดไฟท้ายด้านหลังนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขนะ และคันนี้นะคะมาพร้อมถาดรองให้แล้วจากโรงงานเลยนะคะ พี่เดี๋ยวนุชพามาดูในส่วนของอุปกรณ์ด้านล่าง คันนี้นะคะจะไม่ได้เป็นยางอะไหล่นะ จะเป็นอุปกรณ์ปะยางนะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะสวยๆ ครบๆ แบบนี้เลย ห้องผู้เอ่อห้องผู้โดยสารกว้างขวางหรือว่าห้องเก็บสัมภาระคันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ เก็บสัมภาระได้จุกๆเลย รอบคันสีเดิมชุดแต่งสวยๆ แบบนี้ พี่ๆท่านไหนมองหาอยู่นะคะ รีบเลยนะกับ Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะพี่ ชุดแต่งสเกิร์ตแม็ตแต่งมีมาให้แล้วผ่อน เจ็ดพัน บาทคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะพี่คันนี้ และที่สำคัญเลย ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า บาทเท่านั้นนะพี่นะสนใจรีบเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บเอ่อห้องเครื่องกันนิดนึงคันนี้นะคะ ว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวหัวน็อตรอยเมคอาร์คต่างๆนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลย ไม่มีริ้วรอยการแกะไขขยับเขยื้อนนะคะ รอยน็อตรอยเมคอาร์ครอย คิว ซี เดิมโรงงานยังอยู่ให้เห็นเป็นบางส่วนเลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าโครงสร้างหลักเดิมโรงงานรอบคันนะคะ ไม่มีการย้ำเครื่องเปลี่ยนเครื่องมานะ เครื่องเดิมโรงงานมีให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ ภายในห้องเครื่องอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลย ไม่มีริ้วรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวหัวน็อตยึดฝากระโปรงทั้งสองฝั่งอยู่สภาพเดิมนะคะ รอยเมคอาร์คเดิมโรงงานสวยๆ รอยกลมๆ เหรียญกลมๆ เมคอาร์คสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้แบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนมองหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะ ราคาที่คุ้มค่าและได้รถสวยผ่อนสบาย ต้องคันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ ตัว Ativ ด้วย ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ใช้งาน สองหมื่น โลเท่านั้น รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ออกคนเดียวจบเลย สนใจทักมาหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถมือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ